ให้ลาก็น้ำบ่อ่อนสอนต้นตื่นชีวิตของไอ้มันบันทอนทำการหาเงินไปวันวันวันไรของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางก้อนงามก็บ่
กราบสบีดายสบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่กับข่อยบ่าวแก Laos Channel อีกแล้วเนาะมื้อก็จะมาคือเก่าคือเดิมนั่นก็คือ Reaction เพลงให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังอีกแล้วเนาะนั่นก็คือเพลงที่ข่อยจะมาจะ Reaction มื้อนี้ก็เป็นเพลงที่แบบว่าปล่อยออกมาโดนเติบแล้วเนาะแต่ว่ามีบ่าวฝรั่งคนหนึ่งเนาะลาวเอามา Reaction ซึ่งข่อยเออเราเอามาฮ้อง cover เนาะซึ่งก็ถูกใจข่อยหลายเนาะ โอเคคำบอกอย่างไรอันบ่าวฝรั่งคนนี้ก็ข่อยก็บ่ฮู้ชื่อลาวเนาะเพราะว่าข่อยก็อ่านภาษาอังกฤษบ่บ่ได้นะแต่ว่าน่าสนใจเนาะน่าสนใจบ่ถือว่าน่าสนใจว่าง่ายๆซะเพราะว่าบ่าวนี่เราดังใน TikTok เนาะเราดังใน TikTok เราชื่อแนวใดแหละมาลอง featuring กับผู้ใดก็บ่ฮู้คือกันข่อยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะจั่งใดก็เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งนี่เนาะนี่เนาะคือข้อมูลของเขาเจ้าโอเคเฮาไปฟังกันเลยเนาะว่าเพลงนี้สิเป็นแนวใดก็ปล่อยออกมาประมาณห้าหกมื้อแล้วล่ะข้อยก็กำลังสิมา reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งโอเคไปกันเลย
ตัวไอ้นี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรให้ลาก็น้ำบ่อ่อนสอนต้นตื่นชีวิตของไอ้มันบันตอนทำการหาเงินไปวันวันวันไรของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางก้อนงามก็บ่มองกันตัวไอ้นี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรให้ลาก็น้ำบ่อ่อนสอนต้นตื่นชีวิตของไอ้มันบันตอนทำการหาเงินไปวันวันวันไรของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางก้อนงามก็บ่มองกันความฝันของไอ้มันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดรู้เป็นเพราะนางบ่มีใจ
โอ้ดีดี
เอ ฐานะของอายนั้นมันจงน้องนางแก้มแดงเลยบ่สน
ห้องดีกว่าคนลาวอีกก็ไปเอามา
อายเป็นคนธรรมดาบ่มียุทธาหรือสักดาบ่มีเวทมนต์หรือกาตาคบกันด้วยใจอันนั้นมันก่อนนานก็คนมันจะไปจะกลมลำลำหวานหวานเวลาต่อไปจะก็พบที่จะปิดเวลาจะจากนี้ก็คงบ่มีสิทธิ์ตัวไอ้คนนี้มันก็คงแต่แต่คิดคิดฮอดจากฝันละมาอยู่ทุกวันเลยนางคอยแบบประจันเอไอ้แน่แม่นเจ้านี่อวกาศก็ย้อนคิดฮอดกันนะสีห้องหัวใจไอ้นี่สีขาดก็พอเจ้านอนต้องจากทุกเรื่องเก่าอ้ายยังจำทุกถ้อยคำและวาจาทุกคำคืนภาวนา
โอ้เสียงดีเสียงดี โอ้เก่งเก่งเก่ง
อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้าน มีงานมีการเป็นกรรมกรอีลาคนงามบ่อ่อนซ้อน
ผู้นี้น่าจะเป็นคนลาวแท้ๆเนาะ
เหลือใจเธอน้อยหน้าเงยอีตนเจ้าของที่เกิดมาจนชีวิตบ่ดีส่ำหน้าตา
จากเราชื่อแนวใดไผรู้ก็คอมเมนต์ไว้แหน่เด้อ เอาเป็นภาษาลาวเด้อภาษาไทยก็ได้
ให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนกระจอกบ่มีปัญญาก็อ้ายมันจนบ่มีสตังค์ถ้ามีแค่ใจมันคงบ่พอ
สองคนนี่ล่ะ
สู้บ่ไหวคันตามใจนางก็อ้ายบ่รวยแถมอ้ายบ่หล่ออ้ายเฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนบ้านนอกบ่มีปัญญา แค่ผู้รับเหมาคนธรรมดาคงบ่มีทางได้คู่ กันอ้ายบ่มีเงินทองเหมือนผู้บ่าวที่ผูกไทย แต่อ้ายฮักจริงอยากให้เจ้าลองเปิดใจ ถึงแม้ตัวอ้ายมันสิจนต้นทุนชีวิตบ่ได้ดี อยากให้เจ้ามองทางนี้ยังมีผู้บ่าวกรรมกร
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรให้ลาก่อนน้ำบ่อ่อนสนต้นตื่นชีวิตของอ้ายมันบันตอนทำการหาเงินไปวันวันวันไรของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางก้อนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายใจก็บ่ฮู้บ่เหตุใดรู้เป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียุทธาหรือสักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
โอละนางเจ้าคือสิฮับบ่ได้ดอก เพราะอ้ายบ่ว่างที่มาตอบแชตน้องแม่บังอ่อนงานบ่ได้หลับบ่ได้นอนก็ญ้อนว่าอ้ายนั้นเป็นกรรมกรชีวิตจริงอ้ายบ่แม่นในละครถ้าเจ้าเลือกคนรู้อ้ายก็คงต้องยอมโอ้
ก็ได้บอกคอยเจ้านั้นกลับมาตอนนั้นเราคบกันมันคงจะจะบ่มีความหมายใดๆเจ้าเตรียมมันไว้แค่เสียใจเจ้าคงจะลืมมันไปเจ้าอ้อมมันมาป่าไว
อ้ายเป็นคนขายแฮ้งทำงานเป็นประจำ ทุกทุกวันก็มีแต่งาน ในใจก็มีเพียงนาง มีเพียงนางอยู่ภายในในหัวใจ หนึ่งคำว่าฮักที่อ้ายได้เก็บไว้ เพียงคำหนึ่งคำบอกกล่าวที่จะบอกไป ติดที่อ้ายมันจนอ้ายบ่มีดอกทองอยู่ข้างกายอ้ายมีเพียงเจ้าอยู่ข้างใจ มีเพียงความฮักที่จริงใจ อยากให้น้องนางได้เก็บไว้ จากหัวใจดวงนี้จะบอกอ้ายคนนี้ฮักเจ้ามาตลอดถึงอ้ายบ่มีสิทธิ์กอดแต่ใจอยากบอกว่าฮักเจ้าเด้อล่ะเอ้
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรให้ลาก็น้ำบ่อ่อนสนต้นตื่นชีวิตของอ้ายมันบันตอนทำการหาเงินไปวันวันวันไรของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางก้อนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายใจก็บ่ฮู้บ่เหตุใดรู้เป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียุทธาหรือสักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถาคิดฮอดวันแรกที่อ้ายนั้นได้เจอยังคงละเมอถึงคืนวันแต่มันก็คงได้เจอกันในฝัน
ย
This is the first of the month อ้ายคิดฮอดเจ้าในยามที่จะนอนและเขียนเป็นเพลงและบทกลอนเอาทุกๆคำที่เจ้านั้นตาตอนเชื่อใจอ้ายได้และงามงอน
โอเค เป็นจั่งใดพี่น้องม่วนบ่ข้อยว่าได้เรื่องได้เรื่องเพลงแล้วถือว่าเป็นการ cover เพลงที่สุดยอดเลยนะม่วนม่วนเสียงดีอีกเนาะไอ้ฝรั่งเราก็ได้ไอ้กับไอ้ผู้นั้นผู้ร้องคู่กับเราก็เสียงดีเนาะเสียงดี เป็นนักร้องเพลงสไตล์นี้ถือว่าเสียงเสียงดีนะดีพอสมควรเลยมักมักมักถูกใจข้อยหลายโอเคเนาะ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์ให้หลายๆในเด้อแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะอยากให้ข้อยเอาเพลงหยังเอาเพลงของผู้ใดมาคอม reaction ว่าซั่นซะเออมาสู่เบิ่งก็คอมเมนต์ไว้บอกไว้เนาะอยากให้ข้อย reaction เพลงหยังก็ได้ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีก ขอนำลา โอเคเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามเด้อ